ครับ อ่าช่วงต่อไปเราก็จะมาทำ Hollandaise sauce นะครับ Hollandaise sauce ก็จะมีไข่แดงนะไข่แดง นี่เชฟจอนใช้อยู่อ่า แปดฟองไข่แดงแปดฟอง เดี๋ยวเชฟจอนก็จะพาทำนะครับเพราะว่าอ่าเราก็จะมี ส่วนประกอบก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับมีไข่แดง tarragon white wine red wine vinegar แล้วเราก็จะทำ clarified butter ก็คือเอา เอาเนยไปต้ม เอาเนยไปต้มให้มันละลายแตกตัวแยกจากมัน คือไม่ถึงกับ caramelize หรือว่าไม่ถึงกับ brown นะครับเอาแค่ clarify คือ ให้ไขมันแตกตัว แล้วเราจะเอามาตีกับไข่แดงอ่าเดี๋ยวเชฟจอนจะพาทำนะครับ ครับ เริ่มจากเราก็จะมา ชั่งเนยก่อนนะครับ อ่าไข่แดงนี่แปดฟอง เนยสองร้อยสี่สิบกรัมหรือสองร้อยห้าสิบได้อยู่ประมาณนี้ อันนี้เราก็จะไปต้ม เนี่ยนี่เราจะไปต้มอ่ะเป็นเอ่อ clarified butter เราจะต้มเราจะมี สองอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเชฟจอนจะพาทำน้ำน้ำต้มนะครับน้ำไว้ใส่นี่ อันนี้เป็น red wine vinegar ต้มคู่กับ white wine เราจะทำเป็นซาบิยองเราก็ เอาใส่ white wine หน่อย เอาว่าซาบิยองก็ต้องมี white wine tarragon tarragon สดหรือว่า tarragon แห้งก็ได้นะครับ tarragon เราเคี่ยวแค่ by half นะครับ ประมาณนี้เนาะนี่ เคี่ยวแค่ by half นะ เวลาเราตีไข่ไข่มันจะไม่แตกเราจะใช้น้ำตัวนี้ช่วย ในต้มเนย ในต้มน้ำ อ่ะ เปลี่ยนกัน เนย ละลายเร็วหน่อย เนยนี้เราใช้เป็นเนยเนยเค็มนะครับมันจะได้รสชาติดีหน่อยแต่เนยจืดก็ใช้ได้ครับใช้ได้เหมือนกัน เราต้มละลายแล้วเราก็เอาไป กรองนะครับ กรอง ให้ผ่านอากาศหน่อยมันจะได้เย็นง่ายเราอย่าไปใช้แบบว่า เนยร้อนๆมากเลยนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ไข่เราสุกแตก เราเอาแค่ เอาไปทิ้งไว้ เราก็ไปกรองทำการกรองเนย เอากากอันนั้นออกแล้วก็ อุณหภูมิประมาณอุ่นๆครับไม่ต้องไม่ต้องให้ร้อน นี่คือการทำ clarified butter นะครับ มันจะมีเรียกหลายอย่างมี melt butter clarified butter brown butter อ่ะเราต้องรู้ระยะว่าคือช่วงยังไง อันนี้เราประมาณนี้เนาะ by half อ่ะอันนี้ tarragon เดี๋ยวเราจะกรองเอา เราไม่ต้องใส่ไปนะครับ tarragon นะครับเพราะเราตีเป็น hollandaise ถ้าเราตีเป็น béarnaise เราใส่ tarragon นะครับ อันนี้เป็น hollandaise เป็นแม่ซอสใช้ได้หลายอย่าง ตีเป็น béarnaise ก็ใส่ tarragon ลงไป ใส่ tarragon ก็เรียก béarnaise ใส่มะเขือเทศลงไป ก็เรียกว่าเป็นชูรอง เริ่มแตกตัวออกกันแล้วครับนี่เราก็ได้ clarified butter แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกรองไปพักไว้สักนิดนึง เพราะว่าร้อนๆมากๆ เดี๋ยวซอสเราจะแตก เดี๋ยวเราจะมาทำการกรองนี่นะครับ ใส่ตีกับไข่แดงนี่นะครับ อันนี้เป็น red wine vinegar กับ white wine แล้วก็ tarragon นะครับ สาเหตุที่เชฟจอห์นไม่ได้ใส่หอมแดงลงไปเพราะว่า red wine vinegar นี่ก็คือ ก็เหมือนการทำตัวเดียวกัน เพราะว่าหอมแดงก็คือจะต้องมาใส่นี่มันก็จะเป็นกลิ่นของ red wine vinegar อยู่แล้วเชฟจอห์นใช้ red wine vinegar เลยไม่ต้องใช้หอมแดงต้มไปกับพริกไทยดำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง เพราะว่าเราจะทำเป็นอาหารเช้า กรณีอยู่เราอยู่คนเดียวที่เราใช้ผ้าผ้าตัวนี้มันจะมีความชื้นนิดนึงเราก็ลองที่กระมังเวลาตีกระมังมันจะได้ไม่วิ่งไปวิ่งมา เพราะเรากรณีเราไม่มีผู้ช่วยนะครับ อ่ะเนยเราก็จะกรองเอาอ่า skimming มันออกเอาเอากากนมกากอะไรออกกรองยกอย่างนี้สูงๆก็ได้นะครับ เพราะว่าผ่านอากาศ แล้วเนยมันก็จะอุณหภูมิก็จะเย็นเร็ว ความร้อนก็จะหายไปอ่านี่เราได้เนยแล้ว อันนี้เราก็จะเป็นอ่าน้ำ tarragon ที่เราต้มแล้ว เราก็จะมาใส่เลย กากนี่เรา tarragon นี่เราไม่ไม่ทิ้งนะครับ เราเก็บไว้ไว้ทำ béarnaise sauce ได้ แล้วก็จะตีให้มันขึ้นตีให้เป็นฟองก่อนนะครับ นี่ นี่เป็นฟองแล้วครับ ทีนี้ เราจะไปทำตีให้เป็นขึ้นเป็นซาบยองเราจะโดนที่เราจะไปตีในน้ำน้ำร้อน ร้อนพอประมาณนะครับไม่ถึงกับร้อนมาก นี่เราจะทำน้ำ ทำน้ำอุ่นก่อน อืม โอเคเราเช็คน้ำอ่า พอร้อนพอได้ประมาณเราก็จะหาหม้อที่มัน อ่าแมทแมทกับกระมังเรา เพราะว่าเรา เราต้องใช้ สี่ ตีพยายาม ให้หมุนไปออกออกด้านข้างแบบนี้นะครับ มันจะช่วยให้ผ่อนแรงเราใช้ข้อมือ มันจะไม่เหนื่อยง่าย จะไม่เมื่อยมือง่ายเพราะว่า มาเราก็ต้องใช้ความอดทน แล้วก็ยกขึ้นยกลงประมาณสองครั้งอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปแช่นานเกินไปมันไข่มันจะแข็งตัว ลดอุณหภูมิลงหน่อยอ่าแล้วก็กลับมาใหม่ ฝึกฝนทำบ่อยๆนะครับเพราะว่า เราก็จะได้กล้ามเนื้อของแขนของ มือเราด้วย แต่เราทำงานมันก็ไม่เหนื่อยง่าย เพราะบางอย่างมันต้องใช้เวลาใช้ความอดทน ตีไปเรื่อยๆซอสนี้เป็นแม่ซอสเลยนะครับเป็น master sauce ศึกษาไว้นะครับถ้าจะทำอาหารฝรั่ง จงจำไว้ว่าห้ามลืมเลยซอสนี้ต้องทำให้ได้ ยากเพียงไหนก็ต้องฝึกฝนให้ได้ อ่า อ่าเราได้สองขั้นสองรอบแล้ว มันร้อนเราก็เอาออกมานิดนึง เดี๋ยวไข่เราจะแข็งตัวเกินไปมันจะไม่ดี นี่เก็บได้แล้ว อ่า น้ำนี่ร้อนเกินไปแล้วเราก็ปิดไฟก็ได้ เราจะได้ แต่เราก็ยังได้อุณหภูมิของน้ำน้ำน้ำร้อนอยู่อ่าเราตีไปรอบสุดท้ายแล้ว อย่าลืมนะครับทำอาหารมันต้องมีความอดทนนะครับ อดทนนิดนึงอดทนเพื่อความสำเร็จของเรา นี่คือการตีสบยองนะครับหลายคนที่บอกว่าเออสบยองทำยังไงนี่คือสบยองที่สมบูรณ์แบบแล้วนี่ สบยองก็คือเป็นไข่แดงที่ตีกับไวน์ไวน์ มันจะไม่แข็งตัว ประมาณนี้ โอเค เราก็จะมูฟมานี่ มูฟมานี่เลย นี่เราได้ clarified butter แล้วทีนี้เราจะมาหยอด อ่ะ เราทำในกรณีเราก็ทำคนเดียวเราก็เอาผ้ารองอย่างนี้อย่างที่เชฟบอกนี่ มันมีความชื้นนิดนึงผ้า บางเราจะได้ไม่วิ่งไปวิ่งมา เราก็จะหยอด หยอดไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปเทพรวดทีเดียวนะ อย่าไปเทพรวดทีเดียว ตีไปตีตีไปในทิศทางเดียวกันนะครับอย่าตีไปกลับไปกลับมาเดี๋ยวซอสเราจะแตก กรณีบางครั้งการแก้หรือว่าที่เราทำแตกอ่ะ คือพยายาม ตักน้ำอุ่นใส่นะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ มันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิม การแก้ซอสแตกนะครับ ซอสนี้เป็นซอสที่แตกง่ายนะครับ นี้ ถ้ามันแข็งตัวไปเราเรากลัวซอสเราแตกเอาแบบชัวร์ๆเลย มันหยอดสามารถหยอดน้ำอุ่นได้เนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยมันจะทำให้ขาวเหลวลงนี่นิดนึง ซอสจะไม่แตกครับ หลังจากที่เราได้นี่นะครับเราก็จะมีการมามาปรุงเพิ่มนิดนึงนะครับ อ่าเชฟจอนก็จะปรุงด้วย มะนาว ไม่ต้องเปรี้ยวไม่ต้องเปรี้ยวมากนะครับเพราะว่าอันนี้เราไปทำไปทานคู่กับ ไข่โพดเอก แต่ว่า red wine vinegar เราก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะเราก็จะไม่เปรี้ยวมาก เราก็จะปรุงเพิ่ม ใส่มะนาวไปสักสองเคี่ยวแล้ว สองเสี้ยว เราก็จะปรุงแค่เกลือพริกไทย นี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ hollandaise sauce ที่เราไปสามารถไปทานกับสเต็กทานกับ อะไรได้ อ่ะ ครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับนี่ hollandaise อ่า hollandaise sauce ซึ่งเป็นแม่ซอสตัวหนึ่งที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ได้กับหลายๆซอส เอาไปทำ egg Benedict ไปราดสเต็ก หรือว่าไปอบ lobster thermidor เป็นซีฟู้ดปูกระตินหลายๆอย่าง อ่า เดี๋ยวเชฟจอนพาทำแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเชฟจอนจะพาว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
นี่เป็นเกต
อ่ะเก็บ